วันนี้เรามาดูอีกวันหนึ่งนะคะว่าวันนี้แม่กิ่งจะให้น้ำเกลือมองเป็นยังไง วันนี้เราจะต้อง เสียเข็มไปกี่เข็มนะลูกนะ นะอุ้ยวันนี้เราจะเสียเข็มไปกี่เข็ม เมื่อวานหมดไป2เข็มค่ะ เมื่อวานหมดไป2เข็ม แต่วันนี้เราลองมาลุ้นกันว่า แม่กิ่งจะหมดไปกี่เข็ม แล้วก็วันนี้เราก็ได้ให้น้ำเกลือกันท่ามกลางฝนตกค่ะ ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็กำลังฝนตก เริ่มตกไปปล่อยลงมาแล้วค่ะ ไหนไหนหน้าตาคนให้น้ำเกลือก่อน โชว์หน้าหน่อยลูก เมื่อกี้ให้กินขนมค่ะ ให้กินขนมเลีย ขนมเลียของโรคไตค่ะ พอดีแม่กิ่งซื้อมาให้เขากิน ของตัวนี้ค่ะ แม่กิ่งถามแล้วว่ากินได้ ให้เขากินปลอบใจ ไม่ได้ให้กินบ่อยๆค่ะ นานๆกินที ปลอบใจทีนะลูกนะ นะ เอาเงยหน้าก่อนลูก เงยหน้าโชว์แม่แม่ FC ก่อน เงยหน้าโชว์หน่อยเร็ว นี่ค่ะ ปลอบใจกันก่อนครับ ปลอบใจกันก่อนให้น้ำเกลือครับ เป็นกำลังใจให้มองกับแม่ด้วยนะครับ <laughs> มาลุ้นกันกับแม่กิ่งนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ดูเขา อุ้ยอ้อน อ้อนตามเคยค่ะ นะลูกนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตั้งแต่ให้น้ำเกลือมาน้องก็ดูดีขึ้นนะคะ ให้น้ำเกลือน้องทุกวันเนี่ยน้องก็ดูดีขึ้น เพียงแต่ว่าเสียอย่างเดียวแค่นั้นแหละ คือยังไม่ยอมกินเองค่ะ ยังไม่ยอมกินเอง แต่ดูแล้ว น้องไม่น่าจะกินเองค่ะ ดูลักษณะ น่าจะอ้อนให้แม่ป้อนแบบนี้แหละตลอดใช่ไหม ใช่ไหมลูก อยากอ้อนให้แม่ป้อนครับ แม่ป้อนอร่อยกว่าครับ ได้ยินเสียงรถค่ะ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แม่น้ำเกลือมองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอคึงก่อนครับ วันนี้ได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะยุกยิกไปหน่อย วันนี้หมดไป3เข็มค่ะ วันนี้เราเสียเข็มไป3เข็ม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำจนกว่าเราจะทำได้ แต่งตัวแต่งตัว บอกแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องคึงเดี๋ยวผมคึงเอง เลียเองค่ะเลียเอง วันนี้น้องยุกยิกค่ะน้องยุกยิกแม่กิ่งก็เลย อีกอย่างมือไม่นิ่งด้วยวันนี้รู้สึกว่ามือตัวเองไม่นิ่งใจไม่นิ่ง มันก็เลยหลายรอบแต่ไม่เป็นไรเนาะแต่กี่รอบก็ไม่เป็นไรขอให้เราทำให้ได้ เลียตัวก่อนค่ะเขาเลียตัวก่อน แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC หลายๆท่านนะคะผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่คอยเป็นห่วงเป็นใยมอง เป็นห่วงน้องว่าวันนี้น้องเป็นยังไง น้องกินข้าวได้ไหม น้องให้น้ำเกลือหรือยัง แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่คอยเป็นห่วงแล้วก็ถามไถ่มา แม่กิ่งก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ดูทุกวันค่ะสำหรับการให้น้ำเกลือของมองก็อาจจะเป็นบางวันค่ะ อาจจะเป็นบางวัน แต่ตอนนี้เขา เลียตัวเองค่ะน่าจะสบายตัวขึ้น หันหน้าขอบคุณแม่แม่ FC กันลูก หันหน้าขอบคุณครับ มาขอบคุณแม่แม่ FC ที่เป็นห่วงเป็นใยมองนะครับ เดี๋ยวแม่กิ่งจะดูผมเองครับแม่กิ่งป้อนข้าวผมทุกวันเลย
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me
แล้วก็วันนี้กิจกรรมแม่กิ่งก็มีหลายอย่างค่ะ มีให้น้ำเกลือมองด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะ ถุงดำอันนี้ถุงที่ใส่ตัวเด็กๆตอนแรกที่คุณหมอและภรรยาท่านซื้อมาให้แม่กิ่งจะให้เอามาใส่มองเวลาให้น้ำเกลือแต่พอดีแม่กิ่งใส่ดูแล้วมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะเขาพลิกไปพลิกมา ทีนี้แม่กิ่งได้รู้อีกอันนึงแล้วว่าสิ่งที่เหมาะกับถุงใบนี้ คืออะไรทราบไหมคะ จับเด็กๆตัดเล็บค่ะ วันนี้คนไหนที่ตัดเล็บยากๆมากๆแม่กิ่งใส่ถุงมันแม่กิ่งทดลองดูแล้วกับถุงทองค่ะ ถุงทองน้องจะไม่ให้แม่กิ่งตัดเล็บเลยเล็บจะยาวเฟื้อยเมื่อกี้แม่กิ่งเอามาใส่ตัดเล็บ ง่ายเลยค่ะทีนี้ไม่ต้องห่วงว่าเด็กคนไหนจะไม่ได้ตัดเล็บ กลายเป็นตัดเล็บง่ายเดี๋ยว เสร็จจากให้น้ำเกลือมองเดี๋ยว แม่กิ่งก็จะเอาทองมาค่ะเอาแม่ทองมามาตัดเล็บ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะที่คอยใส่ใจคอยซื้อโน่นซื้อนี่มาให้พวกเราค่ะ สิ่งไหนที่บางทีแม่กิ่งก็ไม่รู้นึกไม่ถึงท่านก็จะมองเห็นท่านก็จะซื้อมาให้ แม้กระทั่ง ที่ตัดยาค่ะท่านก็ยังซื้อมาให้ แม่กิ่งต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาพวกเรา แต่งตัวไม่เลิกค่ะแต่งตัวไม่เลิก แม่ให้กินขนมค่ะ ขนมที่แม่กิ่งซื้อมาวันก่อน ตอนนี้จะเห็นพวกเขารวมตัวกันแต่ให้ดูคนนี้ก่อนนี่อ้อนแม่ดู ไม่รู้จะอ้อนอีท่าไหนเคี้ยท่าไหนแม่ถึงจะใจดีเอาขนมให้กิน ขนมตัวนั้นเขาไม่ค่อยชอบกินค่ะลาเต้ ดูอ้อนแม่กิ่ง เป็นเอามากจริงๆเดี๋ยวนี้เขาอะ กลายเป็นหนุ่มขี้อ้อนค่ะหนุ่มขี้อ้อนไปแล้วสำหรับลาเต้ของเรา มีแต่หลุยค่ะหลุยจะชอบกินขนมตัวนี้คนอื่นจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ กำไรทองกินไหมลูก ฮะ กำไรทองกินไหม เอ๊ะอย่าทำน้องลูกอย่าทำเคนตะ อย่าแกล้งเคนตะนะทองกวาวนะลูกนะ จะเห็นอยู่กันเต็มค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าฝนตกปล่อยๆพอฝนตกปล่อยๆแม่กิ่งก็เลยไม่ให้ออกสวนหย่อมเลยปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้มองเข้ามาลูก ไปนั่งรับเล็บค่ะนั่งรับเล็บอยู่มุมโน้นอู้ยสาวน้อยทองฉุกมาอ้อนแม่เหมือนเดิม อ้อนแม่เหมือนเดิม เนี่ยค่ะเด็กๆของเราก็จะเป็นแบบนี้ ครับวนเวียนวนเวียนอ้อนอยู่นี่แหละตอนแรกแม่กิ่งว่าจะออกไปซื้อขนมมาให้เด็กๆทีนี้ฝนตกซะก่อนแต่ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ค่ะว่า หรือว่าจะออกไป ขนมที่แม่กิ่งบอกให้ที่ร้านเขาเก็บไปให้ค่ะ เดี๋ยวนานหลายวันไม่ไปเอาเดี๋ยวเขาว่าเอา ก็เลยว่าอาจจะออกไปเอาให้เด็กๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะข้างนอกหรือข้างในเขาวนเวียนวนเวียนอ้อนเหลือเกินบางทีเห็นก็สงสาร สงสารเขาเหมือนกันอยากกินกันมาก พวกหนูรู้ไหมลูกไม่มีใคร บางบ้านเขาไม่ได้กินอย่างพวกหนูนะ พวกหนูกินสุขสบายเกินนะลูกรู้ไหม ฮะ พี่ๆบ้านอื่นเขาไม่ได้กินอย่างพวกหนูนะลูกขนมเขาก็ไม่ได้กินนะ แต่พวกหนูกินทั้งอาหารกินทั้งขนมเลย นี่ค่ะ อาหารก็กินทั้งวันค่ะ อาหารเราก็จะมีวางไว้ให้ตลอด มิ้วน้อยของเราก็ออกมาสำรวจข้างหลังกับพี่ๆเขา หนุ่มๆพรุ่งนี้ก็ น่าจะเอา คอลล่าออกได้แล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ครบอาทิตย์ละเพราะว่าตอนนั้นแม่กิ่งพาพวกเขาไปทำวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่7ที่พาพวกเขาไปทำหมัน ก็ถ้าอาทิตย์หนึ่งก็จะเอาคอลล่าออกได้ทีนี้ถ้าเอาคอลล่าออกได้ก็คงจะกระโดดโลดเต้นกันแล้วค่ะ คงจะสบายกันขึ้น แต่งตัวไม่เลิกเมื่อกี้แต่งตัวใน ห้องปฐมพยาบาลเสร็จไม่พอออกมาข้างนอกเข้ามาในบ้านก็ยังแต่งตัวต่อ สำหรับมองของเราค่ะ มันแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ เป็นห่วงเป็นใยมองแล้วก็รับดูรับชมเด็กๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะเอ๊ะเก่ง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  ถ้าแม่กิ่งปิดประตูก็จะเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงห้องนี้ แล้วก็มาอยู่ตรงห้องนี้อีกห้องหนึ่ง แล้วแม่กิ่งก็จะปิด ประตูกระจกนี้ไว้ค่ะไม่ให้ออกไปที่สวนหย่อม จะได้ไม่โดนละอองฝน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนละอองฝนค่ะ